สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเรากลับกันมาพบกันอีกแล้วนะคะ ที่ Unicorn Clinic สาขาปทุมวันนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะมาติดตามกันนะคะว่าการแก้จมูกไปแล้วนะคะ ครบ หก เดือนนะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราอยู่กับคุณแอนนะคะ คุณแอนช่วยแนะนำตัวนิดนึงนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแอนค่ะ ชื่อจริงทิติมาสมภพไพศาลค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะคุณแอนนะคะก็จะพาเราทุกคนนะคะมาดูกันนะว่าการแก้จมูกของคุณแอนเป็นยังไงนั่นเองนะคะ คุณแอนคะก่อนหน้านี้นะคะที่ จะมีการแก้จมูกอะค่ะ จมูกเดิมเป็นยังไงคะ
จมูกเดิมแอนคือจะโค้งคือตกร่องค่ะ แล้วก็ตรงฐานเนี้ยค่ะ จะเบี้ยว คือเบี้ยวมากค่ะ เบี้ยวแล้วก็แข็ง แข็งแล้วก็ เอ่อทำให้หน้าแอนน่ะดูดุอะค่ะ
ดูดูใช่ไหมคะแล้วมี feedback จากคนรอบข้างยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ ตอนเนี้ยณปัจจุบันอะที่แอนทำคือแอนบอกคุณหมอว่าอยากได้หน้าหวานขึ้นเพราะว่าแอนน่ะเป็นคนหน้าดุคุณหมอเขาก็เลยแก้ให้เป็นทรงนี้หน้าแอนก็เลยจะหวานขึ้นคือลดตรงเนี้ยให้ค่ะให้มันโค้ง smooth ขึ้นนะคะ
อ่า
อ่าให้ดูสองข้างเลยค่ะ
โอเค เห็นไหมโอ้จมูกดูสวยมากเลยนะคะตอนนี้ดูหน้าหวานขึ้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็ด้านรูจมูกปกติรูจมูกแอนจะเบี้ยวไม่เท่ากันมากเลยค่ะ
ค่ะ
อันเนี้ยคุณหมอวัดแบบ ละเอียดคืองานละเอียดมากเลยค่ะ
ค่ะของคุณแอนนี่มีการเย็บอินเตอร์โดมด้วยใช่ไหมคะพอหลังแก้แล้ว
ใช่ค่ะ
อ่าค่ะแบบเดิมนะคะที่คุณแอนบอกว่าจมูกเนี่ยรู้สึกแบบอาจจะแบบค่อนข้างใหญ่ไปนิดนึงใช่ไหมคะแล้วก็แบบรู้สึกเวลาถ่ายรูปออกมาอาจจะไม่มั่นใจใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะใหญ่แข็งแล้วก็หน้าดุค่ะทำให้ตาทุกอย่างคือหน้าดุแล้วเป็นคนแบบหน้าดูมีอายุไปเลยค่ะ
อืมค่ะก็เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะมาดูรูปกันนะคะของคุณแอนก่อนทำนะคะว่าจมูกทรงเดิมเป็นยังไงนะคะอันนี้ของคุณแอนจมูกเดิมเนี่ยเสริมด้วยเทคนิคแบบธรรมดามาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคอันนี้เสริมมานานแล้วหรือยังคะจมูกเดิม
อันเนี้ยคือแก้ครั้งที่สามแล้วค่ะ
อ๋อแก้ครั้งที่สามใช่ไหมคะ
ใช่นี่คืองานแก้ครั้งที่สามนะคะไม่ใช่ปัจจุบันอันนี้คือแก้ครั้งที่สามแล้วหน้าก็จะแข็งแข็งหน้าดุดุอะค่ะ
ค่ะ อ๋อใช่หน้าแบบอาจจะดูแบบรู้สึกเหมือนอาจจะดูบึ้งไปนิดนึงเนาะ
อืม ใช่
ค่ะเราลองซูมเข้าไปดูนะคะเห็นไหมคะอ่าแล้วก็อย่างที่คุณแอนบอกเนอะว่าจมูกของตัวเองอาจจะรู้สึกว่าอ่าเขาเรียกว่ารูปทรงอาจจะแบบไม่เหมือนเท่ากับปัจจุบันใช่ไหมคะอ่าแล้วพอเงยหน้าขึ้นนะคะอันนี้จะเป็นรูปเงยหน้าก่อนแก้จมูกนะคะเดี๋ยวขออนุญาตซูมไปที่ก่อนทำนะคะอ่าเห็นไหมคะเห็นว่ารูจมูกทั้งสองข้างนะคะจะไม่เท่ากันนะคะอ่าแล้วก็แบบว่ารู้สึกว่าจมูกเนี่ยมันอาจจะค่อนข้างเอียงด้วยถูกต้องไหมคะ
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมโอเคมีรูปข้างๆด้วยไหมคะเดี๋ยวเราขออนุญาตดูรูปข้างๆกันนะคะ อ่านี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบว่าด้านข้างของคุณแอนนะคะ
เทียบให้ดูเลยค่ะ
ได้เลยเห็นไหมพอแบบต่างกันมากเลยนะคะ ก่อนทำกับหลังทำนะคะ ซูมมาที่ก่อนทำนิดนึงนะคะอ่าก่อนทำนะคะ ถ้าสังเกตดีๆนะคะ คือตรงปลายเนี่ยอาจจะค่อนข้างใหญ่ไปด้วยเนาะนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะอ่ามาที่รูปปัจจุบันกันบ้างดีกว่าเนาะอ่าก็มีทางผู้ชมทางบ้านนะคะ บอกว่าตอนนี้หน้าดูหวานมากเลยนะคะ มีคนสนใจอยากทำนะคะได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรีวิวของคุณแอนกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราแนะนำให้นะคะอ่าขออนุญาตนะคะ หน้าตรงของคุณแอนนะคะ เห็นไหมคะว่าปัจจุบันจมูกนะคะ ก็มีความเป็นเรียวเป็นธรรมชาติและดูสวยเหมาะกับคุณแอนมากเลยนะคะ เห็นไหมคุณแอนรู้สึกว่าตัวเองหน้าดูหวานขึ้นบ้างไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ดูแบบดูละมุนดู soft ขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วปกติอ่ะ คือถ้าสมมติว่าแอนไม่ยิ้มอ่ะ คือหน้าแอนจะดูแข็งมากทรงเก่านะคะ แต่อันเนี้ยคือมันทำให้เหมือนแต่งหน้าง่ายขึ้นเวลาเจอใครแล้วปิดแมสเห็นแค่เนี้ยก็สวยแล้วอะค่ะเพราะว่าตอนนั้นคือตรงเนี้ยมันแข็งมากอะค่ะ
อืมอ๋อ
แล้วตอนนี้มันละมุนมากเลย
ค่ะ อืมก็ของคุณแอนนะคะ ก็เดิมเนี่ยเขาเสริมจมูกแบบธรรมดามานะคะ ปัญหาเดิมของคุณแอนนะคะ คือปลายจมูกเนี่ยอาจจะค่อนข้างใหญ่นิดนึง แล้วก็รูจมูกทั้งสองข้างไม่เท่ากันนะคะ เวลาถ่ายรูปออกมาหน้าดูดุดูแข็งนะคะ แล้วดูแบบอาจจะที่คุณแอนบอกว่าอาจจะดูแบบอายุเยอะขึ้นนิดนึงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ ทีนี้นะคะอ่า ก็คุณแอนก็เลยตัดสินใจมาแก้จมูกที่คลินิกของเรานะคะ ดูข้อมูลนานไหมคะ แบบ search มาแบบเป็นยังไงบ้างคะ ดูรีวิวมาก่อนบ้างไหมคะ
จริงๆงั้นหาข้อมูลเยอะมาก เพราะมันแก้เป็นครั้งเป็นหลายครั้งแล้วค่ะ ครั้งนี้ครั้งที่สี่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็แบบหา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 เยอะมากค่ะ แต่ที่ตัดสินใจทำที่เนี่ยค่ะ เพราะว่าหนึ่ง เห็นคนดังทำแล้วปกติรีวิวคนปกติอะค่ะ เขาจะเห็นแค่รูปด้านข้างถูกไหมคะ ซึ่งรูปด้านข้างที่ไหนก็คลินิกไหนอะก็สวยหมด เพราะว่าคนทำจมูกด้านข้างสวยอยู่ แต่ที่เนี่ยคือมาเป็นคลิปเลยค่ะ เป็นคลิปแบบ เออเขาก็กล้าเนอะ ถ้าเขาไม่เก่งจริง เขาจะไม่กล้าเอาโฆษณาตัวเนี้ยขึ้นเป็นคลิปขนาดเนี้ยค่ะ ก็เลยมาปรึกษาหมอคุณหมอที่นี่ก่อน
อืม
แล้วพอได้คุยกับคุณหมออะค่ะ คุณหมอคือแนะนำดีมากเลยค่ะ แล้วราคาเข้าถึงได้ อันนี้คือสำคัญเลยค่ะ
อ๋อค่ะก็อ่ามีผู้ชมนะคะสอบถามมานะคะว่าแก้ตอนนี้ราคาเท่าไหร่ใช่ไหมคะการแก้จมูกนะคะต้องขออนุญาตบอกก่อนเนาะเดิมการเสริมจมูกอะมีปัจจุบันนะมันจะมีหลายเทคนิคขึ้นอยู่กับว่าเทคนิคเดิมของคุณลูกค้าที่เสริมมาเนี่ยเป็นแบบไหนของคุณแอนนะคะเสริมแบบธรรมดามาใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นราคาเนี่ยสตาร์ทที่
ใช่ค่ะ
หกพัน บาทนะคะแต่สำหรับบางท่านนะคะเขาเสริมแบบ open มาเนาะไอ้ตรงนี้ก็ต้องขออนุญาตแจ้งนะคะว่าจะราคาค่อนข้างอาจจะแบบขึ้นมานิดนึงนะคะ คือเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ เนื่องจากอาจจะต้องใช้เวลาการแก้ที่นานมากยิ่งขึ้นมากกว่าธรรมดานั่นเองนะคะอืม ค่ะ แล้วก็นะคะสำหรับตอนนี้นะคะ คุณทันชนกนะคะ บอกว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษไหมนะคะ ก็การแก้จมูกนะคะ ตอนนี้ก็มีโปรพิเศษนั่นเองนะคะ เริ่มแรกเลยก็ต้องมีค่าแก้ก่อนนะคะ หกพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน นะคะนั่นเองนะคะ แล้วก็ การแก้จมูกนะคะ เราใช้เป็นแบบเทคนิค semi open นะคะ เทคนิค semi open นะคะ ก็จะเป็นแบบกึ่งแบบเปิดเนาะทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย โปรโมชั่นตอนนี้นะคะ ฟรีตะไบฮัมแล้วก็เย็บอินเตอร์โดมนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ อ่าขออนุญาตชี้แจงนะคะ แล้วก็แนะนำเนาะสำหรับคนที่สนใจเสริมจมูกแบบ semi open นะคะ semi open นะคะ ก็จะเป็นเทคนิคที่ลดอากาศกะขอโทษค่ะ ลดโอกาสนะคะในการเบี้ยวเอียงของซิลิโคนในอนาคตนั่นเองนะคะ ลดปัญหาในทำให้แบบว่ารูจมูกเท่ากันได้นะคะ แล้วก็ลดระยะเวลาการผ่าตัด รวมทั้งแบบว่าหลังทำมีโอกาสที่จะฟื้นตัวได้เร็วนั่นเองนะคะ ก็คือฟื้นตัวได้เร็วจากอาการบวมนั่นเองนะคะอ่าของคุณแอนนะคะ เสริมแบบจมูกแบบ semi open นะคะ คุณแอนเนี่ยก็มีการแก้ด้วยหลายเทคนิคเลยนะคะ ด้วย semi open นะคะ มีทั้งเย็บ interdome เย็บ interdome ของคุณแอนนะคะ ขออนุญาตเงยปลายจมูกขึ้นนิดนึงนะคะอ่าเห็นไหมคะ การเย็บ interdome นั่นเองนะคะ เป็นการทำให้แบบว่า รูจมูกทั้งสองข้างเนี่ย ทำให้ดูเท่ากันด้วยนะคะ แล้วก็ ทำให้ปลายดูเชิดขึ้นดูสวยขึ้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวลองหันข้างนิดนึงนะคะ เห็นไหมคะ ตรงปลายนะคะ เห็นไหมคะ เป็นกลายแบบเป็น slope ปลายพุ่งที่สวยมากเลยค่ะ เหมาะกับ แทบจะเหมาะกับแทบจะเหมาะกับผู้หญิงทุกๆคนเลยนะคะ แบบทรงแบบนี้นะคะเพราะทำให้ดูหวานแล้วดูถ่ายรูปขึ้น ดูเด็กดูเด็กได้ด้วยนะคะ ดูได้เลยนะคะ ซูมไปเห็นไหมคะหน้าเขาก็จะดูหวานดูสวยดูละมุนเลยนะคะ
อืม
อืม นอกจากนี้นะคะของคุณแอนเนี่ยเห็นว่ามีแบบตะไบฮัมด้วยใช่ไหมคะตะไบฮัมนะคะคืออะไรตะไบฮัมนะคะก็คือเป็นเทคนิคนึงนะคะในการเขาเรียกว่าเหลาหรือตะไบซิลิโคนนะคะให้มีขนาด เหมาะสมนะคะแล้วก็ทำให้ ยึดติดกับกระดูกได้ดีในอนาคตด้วยนะคะ นอกจากนี้คุณแอนเนี่ยก็ใช้เทคนิคการรองปลายหลังหูด้วยใช่ไหมคะรองปลายจมูกเนาะด้วยกระดูกอ่อนและก็เนื้อเยื่อหลังหูนะคะเพื่อป้องกันการทะลุของซิลิโคนในอนาคตนั่นเองนะคะสอบถามนิดนึงค่ะของคุณแอนทำกับคุณหมอท่านไหนคะ
ใช่ หมอแคนค่ะ
หมอแคนนะคะเป็นยังไงบ้างคะ
คุณหมอมือเบามากเลยค่ะ แล้วก็หลังทำอะค่ะ แอนไม่ช้ำเลยนะคะ คือประมาณสามสามสี่วันนั้นสามารถออกไปได้เลย ไม่เขียวไม่อะไรเลยค่ะ มือเบามากค่ะ แล้วก็ ระหว่างทำนะคะ คุณหมอชวนคุยเหมือนเป็นเพื่อนกันอย่างนี้แหละค่ะ คุยกันปกติแบบบรรยากาศชิลมากค่ะ
ค่ะอืมค่ะแล้วก็เออก็ขออนุญาตรีวิวในส่วนแบบว่าตอนทำนิดนึงค่ะบางคนอะกลัวมากเลยยิ่งแก้จมูกมาเขากลัวเจ็บอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
อืม แอนใช้เวลาทำค่อนข้างนานนะคะ และแอนทำหลายอย่างมากตอนทำเนี่ยเครียดมากเพราะว่าก่อนทำนะคะ คือเครียดมากเพราะว่าแก้หลายรอบแล้วก็เหมือนเจออะไรประสบการณ์ที่ไม่ดีมาค่ะ พอมาทำกับหมอแคนชิลมากค่ะ ชิลแบบ คุณหมอชวนคุยแบบ เหมือน เหมือนเรานั่งคุยกันอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ไม่เจ็บไม่รู้สึกอะไรค่ะ แล้วก็แผลอะค่ะ แอนมีเรื่องแผลหลังหูใช่ไหมคะอันแผลหลังหูแอนก็แบบคือหายเร็วมากอะค่ะ
ค่ะ อ๋อเป็นปกติใช่ไหมคะ ไม่ได้มีแบบมีรอยอะไรใช่ไหมคะถือว่าดี่มากโชว์อ่าเนื่องจากว่าเพิ่มเนื้อเยื่อกับกระดูกอ่อนหลังหูใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะไม่มีแผลเป็นไม่มีอะไรใช ค่ะ
ก็แผลนะคะจะอยู่บริเวณเขาเรียกว่าหลังหลังใบหูเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตซูมนะคะ อันนี้เป็นประมาณหกเดือนแล้วนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าแผลนี่คือแทบมองไม่เห็นเลยนะคะ คือเป็นธรรมชาติเนียนมากเลยนะคะ เหมือนไม่ได้เหมือนไม่ได้มีการผ่าออกมาเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเค ตอนนี้หกเดือนแล้วก็ถือว่าจมูกก็เริ่มค่อนข้างแบบเข้าที่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วหลังทำล่ะคะ มีอาการบวมประมาณกี่วันคะของคุณแอน
แอนแทบไม่บวมเลยนะคะ แอนเป็นคนที่ไม่ได้แบบดูแลตัวเองหรือแผลอะไรมากมายอะค่ะ แต่อันเนี้ยคือแทบไม่บวมจริงๆอะค่ะ มีมีแบบตอนแรกอะคือแอนเคยทำหูใช่ไหมคะ แล้วแอนจะกลัวว่าหูจะเจ็บมากอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็ไม่เจ็บค่ะ
อืม
อืม ดีมากเลยค่ะ คุณหมอบึงเบาค่ะ อันนี้ confirm ค่ะ
ค่ะ ก็อยากจะแบบว่าให้คุณแอนช่วยแบบว่าแนะนำสำหรับผู้ที่สนใจแก้จมูกหน่อยดีกว่าค่ะ บางคนนะดูรีวิวมาแล้วตัดสินใจไม่ถูกอย่างนี้ด้วยค่ะ อยากให้คุณแอนช่วยแบบแนะแนวทางนิดนึงนะคะ
แอนคิดว่าไม่ต้องแน่ค่ะ คิดว่ามาคุยกับคุณหมอรับรองได้ทำแน่นอนค่ะ เพราะคุณหมอให้คำปรึกษาดีมากแล้ว คุณหมอไม่ได้เป็นแบบ คือเขาแบบงานละเอียดมาก ค่อยๆทำทีละเคส ไม่ได้ยัดเคสแบบว่าเพื่อทำจำนวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ งานคือแบบต้องลองเองดีกว่าค่ะ ถ้าแอนพูดเดี๋ยวจะหาว่าโฆษณา
อ่าโอเคนะคะ แล้วก็เดี๋ยวให้ข้อมูลนิดนึงเนาะสำหรับคนที่สนใจนะคะ เสริมจมูกนะคะ ทางคลินิกของเราเนี่ยเป็นการเสริมด้วยเทคนิค semi open นั่นเองนะคะ จะได้เป็นเขาเรียกว่าทรงจมูกที่เป็นธรรมชาติเหมาะกับทุกคนนะคะ แล้วก็ข้อดีนะคะของการเสริมจมูกเนี่ยมันก็จะแบบว่าสามารถลดโอกาสการเอียงของจมูกได้ในอนาคตด้วยนะคะ ก็คุณแอนทำไปแล้วก็รู้สึกว่าโอเคใช่ไหมคะ เข้าที่ดีเนาะแล้วก็คือก่อนทำอะค่ะของคุณแอนที่เราโชว์ภาพให้ดูค่ะ
ใช่ค่ะ
รู้สึกว่ารูจมูกอาจจะไม่เข้ากัน เพราะทีนี้หลังทำก็รู้สึกว่าเป็นยังไงบ้างคะ เห็นไหม
ให้ภาพเป็นฟ้องค่ะ
น่าเห็นไหมคะ คือถ้าบอกว่าเทียบกับอ่าดูต้นวิดีโอเลยนะคะ จะเห็นได้ว่ารูจมูกของคุณแอนนะเห็นชัดเจนเลยว่าจะไม่เท่ากัน แต่พอแบบทำแบบนี้นะคะ semi open เห็นไหมคะ เป็นการเปิดไปจมูกแบบอย่างนี้นะคะ ก็จะทำให้แบบว่าดูสวยแล้วก็ดูแบบจมูกเท่ากันด้วยนะคะอืมการการทำแบบ semi open นะคะ ก็อย่างที่หลายเคยคุยกันไว้เนอะว่าใช้เวลาการผ่าตัดและก็การพักฟื้นไม่นานนะคะ สามารถแบบว่าเย็บอินเตอร์โดมเพื่อทำให้ปลายจมูกดูยกขึ้นด้วยนะคะ ของคุณแอนเนี่ยก็คือทำครบเบ็ดเสร็จเลยนะคะ ก็คือออกมาแล้วดูแบบสวยดูละมุนด้วยนะคะ ของคุณแอนนะคะสำหรับคนที่แบบเพิ่งเข้ามาแล้วไม่ทันเนาะคุณแอนนะคะ ก็แก้จมูกมาเดิมเนี่ยเป็นจมูกแบบธรรมดานะคะ มีปัญหาในเรื่องแบบว่าปลายจมูกอาจจะค่อนข้างใหญ่ หรือแกนจมูกอาจจะค่อนข้างเอียงนิดนึงนะคะ จึงตัดสินใจมาเสริม เสริมใหม่หรือพูดง่ายๆคือเป็นการแก้จมูกนะคะ ด้วยเทคนิค semi open นะคะ เป็นเทคนิคแบบว่าเปิดแผลรูจมูกทั้งสองข้างนะคะ เหมาะกับคนที่มีปัญหาที่แบบจมูกใหญ่นะคะ จมูกทรงปลายชมพู่ต้องการปลายจมูกที่เรียวและดูยกสูงนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ หลังทำนะคะ บางคนเนี่ยกังวลในเรื่องของอาการบวม คุณแอนก็บวมไม่นานด้วยใช่ไหมคะ
แป๊บเดียวค่ะ
แป๊บเดียวนะคะส่วนส่วนใหญ่นะคะ การบวมเนี่ยมันมีประมาณมีอาการสักประมาณ สามถึงห้า วัน ช่วงนี้นะคะ เราก็แนะนำให้ประคบเย็นสักประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันนั่นเองนะคะ คุณแอนมีวิธีการดูแลตัวเองยากไหมคะหลังทำ
ไม่เลยค่ะ คือพอหลังทำอ่ะ คุณหมอจะแนะนำทริคดีๆ แบบให้เรา กลับไปดูแลตัวเองง่ายๆเลยค่ะ
อ่าโอเคค่ะ นอกจากนี้เนาะเพิ่มเติมนะคะ หลังทำนะคะ ก็ให้ประคบเย็น ห้าถึงเจ็ด วัน หลังจากนั้นนะคะ ก็ให้ประคบอุ่นเพื่อให้รอยเขียวช้ำนั้นหายไปนะคะ หลังการเสริมหรือการผ่าตัดนั่นเองนะคะ ก็แนะนำให้งดการออกกำลังกายทุกชนิดก่อนนะคะ หนักๆเนี่ยประมาณ สอง อาทิตย์นะคะ ส่วนที่สำคัญที่สุดนะคะ ในเรื่องของการทานอาหารนะคะ คุณแอนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะว่าห้ามดื่มแบบพวกแอลกอฮอล์ของหมักของดองอาหารแถลงอาหารแบบแสลงนั่นเองนะคะอ่าโอเค นอกจากนี้นะคะก็แนะนำนะคะไม่ให้แผลเนี่ยโดนน้ำในช่วง เจ็ด วันแรกนะคะ อาการบวมของแต่ละท่านนะคะ ก็เกิดขึ้นได้นะคะ มากน้อยแตกต่างกัน ถ้ากังวลมากนะคะ ก็เรามีบริการนะคะ ฉีดยาลดบวมเพิ่มนะคะ ก็ทำให้แบบว่าช่วยห้ามเลือดได้ในระหว่างการผ่าตัดนะคะ แล้วก็ลดอาการบวมที่เกิดขึ้นนะคะ หลังจากการผ่าตัดนั่นเองนะคะ สำหรับตอนนี้นะคะ ในเรื่องของโปรโมชั่นนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนพิเศษนะคะ เป็นกลางเดือนอ่าเป็นกลางปีเนาะกลางปีของปีนี้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะ แก้จมูกของเรานะคะ เริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย นะคะ ฟรีอินเตอร์โดมนะคะ และก็พิเศษเป็นตะไบฮัมนั่นนั่นเองนะคะ คุณหมอมีสองท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณหมอแคนหรือคุณหมอขิมนั่นเองนะคะ ก็คุณหมอเชี่ยวชาญในเรื่องของการศัลยศัลยกรรมทุกด้านเลยนะคะ ยังไงก็ลองสอบถามข้อมูลมาได้หมดเลยนะคะ ของเรานะคะมีสองสาขานะคะ ทั้งปทุมวันและก็รามคำแหงนะคะสองสาขานี้เดินทางง่ายนะคะ มีที่จอดรถบริการให้ คุณแอนอยู่สาขาไหนคะ มาเดินทางง่ายไหมคะ
มาบุญครองค่ะ
ว้าวประปทุมวันนะคะ
<laughs> ปทุมวัน ใช่ค่ะ
เดินทางยากไหมคะ
ไม่ค่ะ ลงทางด่วนมาถึงเลยค่ะ
ทางด่วนมาถึงเลยเนาะอยู่บ้านไกลไหมคะ เดินทางมาก็ไม่ไม่ลำบากเนาะ
ไม่ลำบากเลยค่ะ ที่จอดรถเยอะ
ค่ะ
ของกินอร่อยๆเพียบเลยค่ะ ระหว่างรอคุณหมอ
ค่ะโอเคนะคะสำหรับท่านที่สนใจนะคะ สามารถ inbox มาได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาง Line at Facebook นะคะ หรือช่องทางอื่นๆนะคะ รวมทางเว็บไซต์อย่างนี้ก็คือสามารถทัก สอบถามมาได้หมดนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่แอดมินดูแลและ support ลูกค้าให้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณรีวิวดีๆจากคุณแอนนะคะ ที่แล้วก็ขอบคุณนะคะที่เลือกแก้จมูกที่เรานะคะ เลือกไว้วางใจที่ Unicorn Clinic นั่นเองนะคะ ขอบพระคุณมากเลยนะคะ วันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ